อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดไปนะครับ เรื่องการแต่งกิ่งเห็นไหมฮะกิ่งที่โค้งลงมาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนมันมีผลโกโก้ติดอยู่นะครับ ก็ เหลือไว้ว่าผลโกโก้ ตัดเสร็จเรียบร้อย ก็อยากจะตัดกิ่งนี้เห็นไหมฮะกิ่งนี้จะตัดลงนะครับ ตัดออกนะครับ หลายส่วนเอาไปแต่งได้เลยนะฮะกิ่งนะครับ กิ่งที่ชี้ไปเห็นไหมฮะชี้ไปด้านซ้ายนะครับ คือกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะ ผมก็จะตัดนะครับ ตัดออกไปนะครับเพราะมันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วครับ ก็คือว่าเราอยากจะแต่งให้มันเป็นทรงสวย กิ่งนี้เหมือนกันครับนะฮะกิ่งชี้ไปนั่นนะครับ กิ่งเล็กนะครับ จะตัดออก แล้วก็ลักษณะกิ่งนี้เห็นไหมฮะ คือการแต่งกิ่งมันแต่งเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้แต่งวันเดียวนะฮะเนี่ยต้นนี้ผมบอกว่ามีลูกอยู่ลูกนึงนะครับ แต่เป็นกิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ครับนะฮะกิ่งมาแบบนี้นะครับ ก็ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดชิดโคนเลยนะฮะต้องตัดเนี่ยครับ ตัดชิดโคนเห็นไหมผมเอาผลโกโก้ออกหมดเลย นะครับ ให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็จะแต่งครับเห็นไหมแต่งไปครับ แต่งให้เป็นกิ่งให้ถูกลักษณะกิ่งนี้ก็จะเอาออกครับ กิ่งนี้ก็จะเอาออกนะครับ แต่งเรื่อยๆกรรไกรนะครับ ต้องติดเข้าสวนตลอดนะครับ คนทำสวนก็ต้องอยู่กับสวนนะครับ อยู่กับต้นไม้นะครับ เห็นไหมลูกสมบูรณ์ก็จะเหลืออยู่นะครับเนี่ยก็จะไม่เอาออกลูกเนี่ยลูกสมบูรณ์นะขั้วยัง เต็มอยู่นะครับขั้วยังดีอยู่นะครับ โอเคครับ ฝากทุกท่านครับ ครับการแต่งกิ่งครับก็ตัดออกแล้วนะครับ กิ่งที่เป็นชี้ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะแต่งประมาณนี้นะฮะรอยแต่งครับ ไม่ต้องตัดชิดนะครับ ตัดชิดนะฮะให้มันเหลือบ้างนิดนึงก็มันจะไม่ได้เป็นแผลเข้าไปข้างในนะครับ บางคนถามว่าเอาอะไรทาไหมครับ ถ้ามีเวลาท่านก็เอาปูนแดงครับมาทาครับเนาะนะครับ แต่ง นะฮะนี่ฮะกิ่งที่ผมว่าจะต้องแต่งนะครับ กิ่งที่บอกว่าจะต้องตัดออกไปนะครับ เมื่อกี้ตัดกิ่งไหนบ้างนะครับ กิ่ง เห็นไหมกิ่งแต่งออกไปแล้วนะครับเนี่ยตัดออกหลายกิ่งนะฮะกิ่งที่ผมบอกนะครับนะฮะ ที่ผมตัดออกไปนะครับนี่ฮะรอยตัดเห็นไหมตามรอยปลายชี้เข้าไปข้างในนู้นนะครับแต่ง โปร่งไหมครับ มันก็จะโปร่งขึ้นไปฉัตรก็จะขึ้นไปข้างบนครับอายุต้น4 ปีฮะเห็นไหม แต่งให้ขึ้นฉัตรนะครับ ขึ้นฉัตรข้างบนนะครับให้โปร่งข้างในนะครับ แล้วก็แสงไม่เข้านะฮะเห็นไหมแสงมันจะไม่ลงมาทำลายต้นและกิ่งนะครับ เราต้องแต่งประมาณนี้นะครับ ให้โปร่งแล้วก็จะติดดอกติดลูกได้ดีขึ้นเห็นไหมฮะ ตั้งแต่งกิ่งก็มีการบำรุงใส่ปุ๋ยนั่นแหละครับ ก็ต้นฝนนะครับ ต้นฝน เรื่องสำคัญก็เรื่องมีน้ำนะครับ น้ำ สะดุดทางมันตัดได้เยอะไหมครับหนึ่งต้นนะฮะนี่ฮะตัดทิ้งนะครับเนี่ยไม่ใช่เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ กิ่งเนี้ยนะครับ เห็นไหมท่านเห็นว่าถ้าออกจากกิ่งคาคบเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งคาคบนะครับ ฐานคาคบอยู่ตรงนั้นนะครับ ระยะออกไปนะครับ วัดออกไปแล้วเนี่ยประมาณสัก นี่มาถึงจุดนี้ ก็ประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะ เมตรกว่าๆแล้วนะครับยาวไปด้านนู้นนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะกิ่งหักได้ ผมจะตัดต่อไปคือ รอบต่อไปนะครับต้องตัดตรงนี้แล้วนะฮะ บริเวณนี้แล้วครับเพื่อให้เหลือกิ่งนี้ขึ้นไปหรืออาจจะต้องตัดฐานคาคบโน้นเลยนะครับ เห็นไหม ฐานใหญ่เลยนะครับตัดฐานนี้เลยครับเพื่อให้เหลือแค่ฐานไม่กี่ฐานเนี่ยนะครับขึ้นไปครับเห็นไหมฮะ กิ่งนี้ก็ขึ้นมาทีหลังนะ เนี่ยชี้ให้ดูนะครับกิ่งนี้ขึ้นมาทีหลังเห็นไหมผมต้องเลี้ยงไว้เพื่อขึ้นไปขึ้นฉัตรเห็นไหม ต้องเลี้ยงกิ่งให้เป็นนะครับเนี่ยให้ขึ้นฉัตรขึ้นบนครับ กิ่งนี้อาจจะต้องตัดนี้แล้วนะครับเนี่ย นะครับตัดตรงนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับ ใช้เลื่อยตัดนะครับกรรไกรตัดกิ่งอาจจะไม่อยู่แล้วก็ต้องตัดนะครับเวลาตัดเลื่อยอย่าตัดอย่างนี้นะครับ อย่าเลื่อยตัดตรงนี้ฉีกแน่นอนฉีกเข้าไปนั่นเนี้ยครับ เวลาตัดเลื่อยต้องตัดเลยครับเลื่อยตัดแล้วก็ตัดเฉียงเข้ามานะครับ เทคนิคการตัดกิ่งมีอยู่ครับเนาะ นะครับเนี่ยมันต้องแต่งตลอดนะครับบางทีอาจจะต้องเนี่ยฮะที่ผมบอกว่าต้องแต่งกิ่งนี้ออกตัดกิ่งนี้ออกตัดกิ่งนี้ออก ให้เหลือนี่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าฮะเราไม่ต้องการใช้ประโยชน์ตรงนี้แล้วนะครับเข้าบ้านเขา ก็ตัดได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตัดเพราะว่ามันต้องเลี้ยงทรงก่อน นะครับมันต้องเลี้ยงทรงพุ่มก่อนประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ยิ่งแต่งยากหน่อยนะครับเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องของ เนี่ยผมอย่างที่ผมบอกครับถ้ามันมีปัญหาเรื่องของใบของยอดแล้วนะครับมันก็จะแต่งยากหน่อย นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่แต่งมากเท่าไหร่นะครับก็คือใบกำลังเริ่มกลับมาสมบูรณ์นะครับแล้วก็ติดลูกใหม่นะครับ เป็นโรคเดียวกันเหมือนกันแอนแทรคโนสครับก็ตัดทิ้งพอสมควรก็เหลือแต่ต้นลูกสมบูรณ์ไว้ครับลูกสมบูรณ์ไว้เดี๋ยวก็ติดลูกใหม่ครับไม่ต้องห่วงโกโก้ติดดอกทุกๆไม่เกิน 4-5 วันติดดอกใหม่อยู่แล้วครับขอให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นนะ ทุกท่านครับ อันนี้ไอเซส95ก็ร่วงหลายรอบแล้วนะครับร่วงหลายรอบแล้ว เพราะผมอะไรครับเพราะแต่งกิ่งใช้กิ่งมันไปใช้มันก็มีผลต่อการติดลูกของมันเหมือนกันนะครับ นู่นนะฮะลูกนู่นเสียนะครับ มันจะไปปีนตัดออกแล้วครับ สนุกครับ ถ้าทำจริงๆนะฮะถ้าทำเล่นๆมันไม่สนุกครับแล้วก็ไปหวังขาย เหมือนคนอื่นได้ราคาดีเหมือนคนอื่นอย่าคาดนะครับอย่าคาดการนะครับปัญหาอุปสรรคมีเยอะแยะมากมายครับ แค่คุณจะทำให้ผลสดมันมีคุณภาพมันก็ยากแล้วเราจะหวังว่าให้คนเข้ามาซื้อผลสดที่มีจากแบบนี้กับคุณเนี่ย เขาเสี่ยงไหมล่ะครับถ้าคุณเป็นคุณซื้อผลสด นะครับเสี่ยงมากๆครับแล้วราคาทุกวันนี้มันยังสูงอยู่ครับคนยังไม่ลงมาเล่นนะครับราคานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องท่านต้องฝึกในตอนนี้สำหรับผู้ปลูกอิสระหรือผู้ปลูกแล้วก็ไม่มีที่ขายนะครับก็คือเรื่องของการแปรรูปนะครับ เรากลับไปดูครับคลิปแปรรูปผมทำไว้ให้แล้วนะสวัสดีครับ